สวัสดีค่ะมาก,กิ้ัดหน้านะคะรัดหน้ายำมืดนะคะนี่น่ะพี่ค่ะใส่พริกป่นโรยด้วยพริกป่นดูด้วยพริกป่นนะคะนี่นะคะลัดหน้านะคะลัดหน้าหมูหมักนะคะ่ะ เส้นชามเล็กยาม,มือต้องกินน้อยหน่อยน้อยหน่อย,อยกินกันได้ค่ะ ร้หน้ายัางมืดกินกันเหนียวนุ่มเหนียวนุ่มกินแบบง่ายๆนะคะกินเส้นผักไม่เยอะ มีหมูหมักนะคะค่ะมากินกันได้เลยนะจ๊ะกินจริงเหรอ ได้เปิดพัดลมนะคะม่ร้อนมากเวลาตอนมืดมันไม่ค่อยร้อนกลางวันเที่ยงบ่ายนน่ยหร้อน จะหมดแล้วะคะเนี่ย<ม>อขอบคุณทุกทราบทุกกำลังใจนะคะเป็นคลิปสัส้นๆนะคะขอทุกท่านนะคะจะมีความสุขเดินทางไปไหนขอปลอดภยัยแคลค่าจากภยอันตรายทั้งปวงบุญรักษาภาคคุ้มครองสาธุค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวทานให้หมดนะคะวันนี้เป็นคลิปสัส้นๆนะคะ สวัสดีค่ะบุญรักษาพระคุ้มของสาธุนะคะค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ